ตอนนี้นะคะภูมิมโนรมตรงใจติดหนึ่งเนี่ยเอ้ย
คือสิกินไม่ได้เลยลูก
ติดติดแปดในมาแรงค่ะขอบคุณนะคะ
ซ้อมบอกว่างานนี้ซ้อม
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวบนใจ
ต่างหูก็คือสวยมากเข้ากับชุดมาก แต่ก็คือมันกล้องโฟกัสแฟนพี่ไงอยู่ข้าง ได้ไหม
ได้มากด้วยชุดก็คือได้มาก
สวย หวานเอายังเดินแบบ ตึ๊ดปึ๊บยางมาจากหมุนยางมาจากอีก หนึ่งสองสาม มาฟึบฟึบหมุนโต ลือเออ ลือ
ตอนนี้นะคะภูมิมโนรมตรงใจติดหนึ่งเนี่ยเอ้ย
คือสิกินไม่ได้เลยลูก
ติดติดแปดในมาแรงค่ะขอบคุณนะคะ
ซ้อมบอกว่างานนี้ซ้อม
ขอบคุณนะคะ แปดในมาแรงก็คือ ที่สุดแล้ว
เป็นไงบ้างลูกเมื่อเมื่อกี้อะไรกันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ออกออกทีวีครั้งแรก
ตื่นเต้นค่ะค่ะตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่า อันออกโทรทัศน์เธออยากจะแอบตื่นเต้นอีกเลยค่ะ
วันที่ยี่สิบสี่
วันที่ยี่สิบสี่นะคะ
ใช่ จะ on air นะครับทุกคน รอลุ้นรอเบิ่งนะครับว่าน้องเพลงจะ ขายขำ
ค่ะคำนึกว่าขายสวย
ขนาดไหนนะ อุ๊ย ใส่เข้าไปมึง
ว้า
อีกใส่เป็นตาเพลงใส่เข้าไปมึง
ว่าเอาให้เสียดีกว่า
ไอ้บอดบิ๊กช็อป บอกเอาใส่ใส่เอาใส่ลงน่ะสวย เอาใส่ลงเมืองกูใส่ อุ๊ยสวยดีเพลงขึ้นดารานี่แหละ
ถอดก่อน
หมายถึงไอ้เวิร์น
อุ๊ย โคตรตรงอุ๊ย อุ๊ย เฮ้ยหลงด้วยตีเลยเริ่มเริ่มเริ่ม
ตัวใหญ่ดีป่ะ
ตัวนี้ดี
สวยไหม
แล้ววันนี้บ้านฮักออกมาก็ตัวใหญ่เหมือนกันนี่
เออตัวใหญ่มากเนาะ
แม่ค่ะมี
มีบ้านหัก เอา
อยากเมียห้องเลยอะ
เอา ผู้สัตว์เอา ถ้าอย่างนอนบ่
โอ้โห
อันนี้ก็คือนั่งวิน
อุ้ยเต๋อเมื่อเกือบผ่านเนาะเต้นด้วยเต้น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 เนี่ย
ก็สิหายบ่ถ้าสิหายนะ
แม่ เกือบพระกับรถคันอื่นไหมนี่ยุคเกมนี่แหละ
ก็นั่งวินสุดฤทธิ์
แม่น
แล้วแบบผ้าหัวเด้อสิบอก
อีค่ะยุ่งเทปก็คือปกติบ่รู้บ่เคยขี่วินเด้
มันเป็นจักรยานเลย
แต่อย่างเดียว ตอนนี้ก็คือ
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้คือมาคุยงานนะจ๊ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ